สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ อาจารย์ก็มีเวลาหลังจากที่เสร็จภารกิจในช่วงเช้าแล้วนะครับ ก็จะมาต่อกันในส่วนของลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่า เอ๊ะ อาจารย์ผิดเดือนหรือเปล่า ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยนะครับ ก็จะทำการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครได้ฟังมาก่อนหน้านี้แล้วก็จะเข้าใจนะครับ ว่าอย่างน้อยถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าหลายเดือนเนี่ย คุณก็จะมีความพร้อม มีการเตรียมตัวนะครับ ในการที่จะลุย ในการที่จะตั้งรับกับปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องการพยากรณ์นะครับ อาจารย์ขอแจ้งข้อมูลเพิ่มเติม สอง ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจข้อความหรือรูปอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้งสี่ข้อนะครับ หนึ่งชื่อ สอง วันเดือนปีเกิด สาม เวลาเกิด สี่ จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งครบแล้วนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงวางลัคนาและแจ้งกลับเลยครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่ให้คุณรู้ลัคนาราศีของตัวคุณเองจริงๆนะครับ ไม่ใช่รู้แค่วันกับเดือนและเป็นราศีเนี่ย มันก็จะไม่ตรงกับข้อมูลในตัวคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ลัคนาราศีปุ๊บ สามารถเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปเช็คภาพรวมนะครับของการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมได้ที่อาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จะได้ตรงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับ ในส่วนของข้อที่หนึ่งนี้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการสอบถามลัคนาราศีนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ ใครที่สนใจที่จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีวิธีการนะครับ มีกติกานะครับ ว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็อ่านให้เข้าใจแล้วทำให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ จะได้เช็คดวงชะตานะครับกับทางอาจารย์นะครับ แต่ในข้อที่สองนี่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน ห้าสิบ นาทีนะครับ คราวนี้กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์นะครับ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องการงาน การงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูโคจรนะครับ เข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมนี้เองเนี่ยมันมีเกณฑ์ชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องงานไม่ว่าจะเป็น ย้ายงาน ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแปลงงานย้ายบริษัทย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับก็ในหลายๆหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับอาจจะเป็นในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเกิด มุมที่แบบเหมือนกับปุบปับแล้วก็เปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องคิดพิจารณาให้ดีๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับแต่อย่างน้อยมุมนี้เองเนี่ยถ้าเปลี่ยนนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้ถ้าก่อนวันที่สามสิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยอยู่ในจุดเขาเรียกว่าจุดเสื่อมนะครับของพื้นดวงชะตาก็คือได้ตำแหน่ง เป็นนิจนะครับต่อให้ยังกุมจุดเกิดอยู่ก็เหอะนะครับมันก็จะมีข้อยกเว้นนะครับในบางส่วนนะครับแต่ก็จะมีผลในบางส่วนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับจะมีผลมากผลน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าในส่วนของการเปลี่ยนแปลงงานณช่วงเวลานี้นะครับไปยาวๆเนี่ยประมาณปีครึ่งเนี่ย มันก็มีถือว่ามีมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ทำให้เราต้องคิดต้องเหนื่อยหรือโยกย้ายงานโยกตำแหน่งให้เราต้องมีการตัดสินใจกันครั้งใหญ่เนี่ยการเงินจะเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคือดาวพุธดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนภพวินาศนะครับในช่วงสี่เมษายนนะครับไปจนถึงหกมิถุนายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะฉะนั้นกระดุมพระวินาศก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเสียเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เองก็ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะครับ แต่อย่างน้อยนะครับคนที่มาฟังคลิปนี้นะครับคุณก็ยังมีเวลาอย่างน้อยนะครับมากกว่า สองถึงสาม เดือนแน่นอนนะครับเพราะว่าวันที่อาจารย์บันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันจันทร์นะครับที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้เองก็หลายๆท่านก็คงใจจดจ่อนะครับ ในช่วงประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะครับ คราวนี้ ถ้าเรามาพูดกันว่าการงานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนก็จริงการเงินกระดุมพระวินาศ มันก็มีเกณฑ์ที่เราจะต้องใช้จ่ายมีเกณฑ์ที่เราต้องเสียเงินแต่เรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยเราก็ต้องบริหารจัดการนะครับการเงินของเราให้ดีๆนะครับอย่างน้อยเรารู้ว่ามันมีเหตุจะเกิดเนี่ยอย่างน้อยหนักก็เป็นเบาถ้าเบาก็ อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณเลยก็ได้อาจจะมีผลแค่นิดหน่อยเพราะฉะนั้นจะมีผลมากผลน้อยนะครับมันชัดเจนเลยก็ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านด้วยนะครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเตรียมความพร้อมให้ดีไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ เรื่องงานหรือแม้แต่การบริหารจัดการในเรื่องการเงินเองก็ดีนะครับก็ขอให้ชัดเจนนะครับในเรื่องนี้นะครับ แต่ก็คงจะไม่แย่ไปซะทุกเรื่องนะครับมาดูกันเรื่องของ คู่ครองความรักหุ้นส่วนนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพกัมมะนะครับตั้งแต่เจ็ดเมษายนจนถึงสิบหกพฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับในช่วง สิบเจ็ด พฤษภาคมไปจนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้เองก็ถือว่ายังมีอะไรที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อย่างน้อยเรารู้แบบนี้แล้วเราจะได้หนึ่งก็คือเราสบายใจ สองก็คือถ้าเราได้ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีผลกับพื้นชะตาเราเท่านี้เท่านี้ มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วก็มีแรงที่จะลุยที่จะ ทำอะไรให้แบบว่าดีกับตัวเราเนี่ยมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จริงๆมุมนี้เองเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างจะเป็นมุมที่เขาเรียกว่าทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภคิดมากด้วยนะครับ เพราะเสาเองเนี่ยก็โคจร มาเป็นเกษตรก็จริงนะครับในเรือนศุภะแต่ก็จะส่งผล ในด้านดีด้วยด้านไม่ดีด้วยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้จะดีไม่ดีอย่างไรก็ อาจารย์ก็ต้องดูในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยฮะแต่ภาพรวมก็ถือว่ามันก็มีทั้งมุมดีมุมร้ายนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้ามามองกันในเรื่องว่าเอ๊ะโรคภัยไข้เจ็บจะเป็นอย่างไรมั่งช่วงเวลานี้นะครับ ในมุมนี้เองอาจารย์ก็มองว่ามันถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าก็ยังถือว่าเป็นมุมที่ดีนะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีมุมที่จังหวะที่ดาวโคจรมาแล้วก็เขาเรียกว่าส่งผลให้ หนักหนาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เพราะว่าจุดไม่ดีจุดที่มีปัญหาจุดหนักอาจารย์มองว่ามันผ่านมาแล้วนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ แต่มันไม่ใช่ว่าดีแบบปูดปานเลยนะครับ จะค่อยๆดีไปเรื่อยๆในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีพฤษภใจเย็นๆนะครับ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ลุยให้เต็มที่ แต่ในเกณฑ์อุบัติเหตุหนักหนาช่วงเวลานี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจได้ เพียงแต่ว่า คุณจะต้องระวังปัญหานะครับ อาจจะมีปัญหาเกิดจากคนใกล้ตัวคนรอบตัวคุณนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ไปจนถึง สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ขอให้ระวังช่วงเวลานี้นะครับ ถามว่าในส่วนของเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภมีไหมในช่วงเวลานี้นะครับ ในส่วนของเรื่องโชคลาภเนี่ย ในพื้นชะตาตอนนี้เขาเรียกว่าโชคลาภเกิดจากความตาย เราอาจจะแบบเขาเรียกว่าไปเห็นอุบัติเหตุนู่นนี่นั่น แล้วเราไปเจอดูทะเบียนรถนู่นนี่นั่น แล้วเราไปเห็น อ่ะ แล้วเราโอเคกับเลขตัวนี้นะครับ เราก็ถ้าใครชอบในแนวว่าเสี่ยงโชคแล้วก็ ก็จัดไปนะครับ ใคร ใครที่ เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคแล้วสบายใจก็จัดไป อันนี้อาจารย์ไม่ห้ามนะครับ เพียงแต่ว่าก็ขอให้ใช้สติมีสติในการที่เราจะเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ขอให้ เสี่ยงไปแล้วไม่ได้มีผลไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับตัวเรามากนะครับ ถ้าคิดว่าเออสนุกสนุกขำๆลองดูว่าเออช่วงเวลานี้มันมีมุมอย่างนี้จริงไหมอะฮะ ก็ลองลองดูครับ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ ที่ดีตามพื้นดวงชะตานะครับ ถ้าถ้าเป็นในมุมนี้นะครับ เขาเรียกว่าในเรือนดาวเจ้าเรือนมรณะเองเนี่ย ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับ มันก็ทำให้ค่อนข้างชัดเจนว่าก็จะมี โชคลาภส่วนหนึ่งก็คือเกิดมาจากความตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะมีมุมว่าอ๋อโอเคเราอาจจะไป เจอในส่วนของที่อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าคนเกิดอุบัติเหตุแล้วเราก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเห็นตัวเลขมาแล้วก็มาตีนะครับสำหรับสายเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะก็จะรู้ตรงนี้ดีนะครับ แต่ก็อย่ายึดตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นสรณะนะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วช่วงต้นนะครับถ้าสรุปง่ายๆเลยนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนนะครับการงานคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเปลี่ยนงานโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งมันมีมุมที่ชัดเจนในเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งไปกังวลเรารู้แบบนี้แล้วเราก็ดูว่าหรือในใจเรามีกำลังคิดรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนงานอยู่แล้วแล้วมันจะส่งผลเนี่ยมันก็จะส่งผลในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับการเงินต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับตั้งแต่ช่วงสี่เมษายนไปจนถึงหกมิถุนายนนะครับ ก็อันนี้ก็ชัดเจนส่วนเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีไปยาวๆนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเลยนะครับก็ถือเป็นอะไรที่ดี โรคภัยไข้เจ็บหนักหนาสุขภาพ นะครับช่วงเวลานี้ไม่ต้องเป็นกังวลเพียงแต่ว่าให้ระวังปัญหาที่เกิดจากคนใกล้ตัวนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคมจนถึงสิบแปดมิถุนายนนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แต่ที่สำคัญนะครับจะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นอะไรที่นะครับสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับอย่าลืมนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับอย่างน้อยถ้าเราดูแลตัวเราเองดีคนรอบข้างก็จะปลอดภัยคนที่บ้านที่รอเราอยู่ก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนโชคดีนะครับอาจารย์มองว่า คุณผ่านตรงนี้ไปได้ไม่ยากหรอกครับเพราะว่าคุณรู้ล่วงหน้าคุณก็ทำการวางแผนไว้ก่อนอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับและอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับกับชาวลัคนาราศีพฤษภไม่มากก็น้อยนะครับใครรู้สึกว่าโอเคเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านเองแล้วอยากจะส่งต่อให้คนอื่นนะครับก็ช่วยแชร์นะครับคลิปนี้ให้คนอื่นนะครับได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ